สวัสดีค่ะชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มีนาถึง 12 เมษา ช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไร วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ เดือนแห่งความรักของคุณ คุณจะรู้สึกกับความรักอย่างไร หรือคู่รักของคุณจะเข้ามาในรูปแบบไหน เขาจะเป็นคนที่คุณปรารถนาหรือไม่ ขอให้ไพ่ช่วยตอบคุณราศีมีน ทั้งหมดเลยนะคะว่าความรักของคุณ จะเป็นเช่นไรบ้างค่ะ ขอให้ไพ่อธิษฐานให้ไพ่ บอกทีค่ะว่าชาวราศีมีนความรักของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะในช่วงพฤศจิกายนนี้และคุณจะมีแนวทางการปฏิบัติตัวหรือทำอย่างไรค่ะ คุณนั้น อยู่ในห้วงแห่ง การตัดสินใจเรื่องความรักแบบใช้ อารมณ์ความรู้สึก ซึ่งอันตัวของคุณและเขานั้นมีความ ต้องการ ทั้งคู่ ในส่วนของคุณจะมีความคิดถึงเรื่องความรักเป็นความถูกต้อง แต่ในฝ่ายของเขาแล้วจะเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คุณเจ้าชะตาราศีมีนทั้งหลาย คุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ อยากจะมีรักกับผู้หญิงที่เขาอาจจะผ่านอดีต ที่ขมขื่นมา แต่คุณพร้อมที่จะไปดูแลหัวใจของเขา รักของคุณในครั้งนี้จะเหมือนรักที่ต้องการการพิสูจน์ ต้องการความมั่นคง ปัญหาคุณอย่างเดียวก็คือทำอย่างไรจะมอบความรักให้กับ คู่ของคุณได้มากที่สุด ช่วงนี้ แรงกดดันต่างๆมันจะไม่มีเข้ามาเลยค่ะในเรื่องความรักคุณ แต่คุณกำลังจะหาสถานการณ์ที่จะเติมเต็มความสุขให้สมบูรณ์แบบได้อย่างไร แล้วเขาล่ะมองความรักที่คุณมอบให้ในเรื่องของความถูกต้องหรือ ความเป็นกลาง ในและความยุติธรรมที่คุณให้ความรักกับคู่ของคุณอย่างไร คู่ของคุณเห็นคุณ มีความมุ่งมั่นที่จะรักเขา แล้วเขา ก็ตอบสนองความต้องการของคุณ ได้ด้วยความรักที่คุณมอบให้เขาเช่นกัน คุณทั้งคู่เหมาะกับการเป็นคู่กัน ซึ่ง ไม่ว่าเขา จะอยู่ในฝ่ายที่อยากได้ตัวคุณหรือคุณอยากได้ตัวเขา แต่คุณทั้งคู่มีเหตุผล คนหนึ่งอาจจะใช้อารมณ์ แต่สถานการณ์ก็จะทำให้คนหนึ่งกลับมีเหตุผลในเรื่องของความรัก คุณเองเป็น คนที่มี ศักดิ์ศรีทั้งในเรื่องความรักและการงาน ส่วนตัวเขาก็มีศักดิ์ศรีเช่นกัน แต่คุณสองคนมาเจอกัน มันช่างลงตัวอะไรเช่นนี้ ตอนนี้ กงล้อแห่งความรักกำลังได้หมุน คุณกำลังเริ่มสานสัมพันธ์ไปสู่ ความมั่นคงในทางด้านความรักในอนาคต ซึ่งในอนาคต สามารถบอกได้ว่าคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคู่กัน คุณทั้งคู่ต้องการกันและกัน คนหนึ่งกำลังมองหาความมั่นคง กำลังบุกเบิก กำลังเปิดใจ กำลัง อยากให้คุณต้องการเขา ซึ่งลึกๆแล้วเขาต้องการคุณเช่นกัน คุณธาตุมีน คนโสดจะเจอคนที่ปรารถนาคุณมากๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนคนที่กำลังคุยกันหรือว่าคบกันคุยกันอยู่ คุณกำลังสานสัมพันธ์อย่างแนบแน่น คุณกำลังประสานมือกัน กำลังจะเข้าอกเข้าใจกันอย่างดีค่ะ ก็ขอให้คุณราศีมีน ยังมีความเด็ดเดี่ยวทางด้านความรัก มองเป็นเรื่องของเหตุและผล ซึ่ง คู่ของคุณอาจจะมองเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก คุณก็ มีความเข้ากันได้ ในจุดหนึ่ง คุณน่ะมีความสบายใจในเรื่องความรัก เวลาคุณมีความรักของราศีมีน คุณจะรู้สึกสบายใจ อยากอยู่กับเขา และตัวคุณก็รู้สึกว่า เขาช่างเป็นที่ปรารถนาของคุณยิ่งนัก แล้วคุณก็ปรารถนาให้เขามีความสุข มากๆจริงๆ ซึ่งไพ่ก็จะบอกเลยว่า คุณทั้งคู่ก็จะได้ สมรักกันแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความสุขและการ อยู่ด้วยกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในอนาคตค่ะ คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัว และ เขาเองเขาก็กำลังจะเดินไปพร้อมๆกับคุณ เขาพยายามเดินไปพร้อมๆกับคุณในจังหวะที่เขาก็ต้องการบางอย่างในเรื่องของ ความสัมผัส ทัชสกรีนกับคุณเหมือนกัน ก็ถ้ามองจุดนี้ให้ออก คุณกับเขาอาจจะแลกเปลี่ยนทั้งความรักความรู้สึกการสัมผัสกันได้ในทุกมุมมองนะคะ ขอบคุณความรักดีๆของชาวธาตุมีนค่ะ ใน เดือนพฤศจิกายนนี้คุณกำลังจะได้ประสานจะได้เจอกับความรักที่เร่าร้อนในจุดจุดหนึ่ง และความเข้าใจกันในจุดจุดหนึ่ง และการเติมเต็มไปสู่สิ่งที่สมบูรณ์แบบในเรื่องความรักอีกจุดหนึ่งค่ะ เดือนพฤศจิกายนคุณจะพบสิ่งนี้ค่ะ ราศีมีน ขอบคุณมากค่ะในการรับชม